Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Flies in the buttermilk shoe fly shoe.
สวัสดี ค่ะเด็กๆชั้นป
Flies in the buttermilk shoe fly shoe.
.หนึ่ง นะคะ สำหรับ วิชาคณิตศาสตร์วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
Skip to my loo, my darling.
วันนี้เรื่องที่คุณครูจะสอนก็จะต่อจากเรื่องที่แล้ว ก็คือเรื่องการลบ แต่วันนี้จะเป็นการลบโดยการเปรียบเทียบนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทบทวนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนก่อน ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องการลบโดยการเปรียบเทียบ วันนี้คุณครูมีภาพขนมเค้กนะคะ คัพเค้กนั่นเอง และขนมเค้กก็ต้องคู่กับกาแฟ คุณครูก็จะมีถ้วยกาแฟให้นักเรียนนับจำนวนขนมและจำนวนถ้วยกาแฟไว้นะคะว่าแต่ละจำนวนมีอยู่เท่าไหร่ ขนมมีอยู่กี่ชิ้น และถ้วยกาแฟมีอยู่กี่ชิ้น เด็กๆลองนับดูนะคะ คุณครูนับแล้วได้เท่ากันหรือเปล่า มีขนมอยู่หกชิ้น และมีแก้วกาแฟอยู่สี่แก้ว ทีนี้เด็กๆคิดว่าจำนวนใดมากกว่า และจำนวนใดน้อยกว่า จำนวนขนมและจำนวนแก้วกาแฟ จำนวนใดมากกว่า และจำนวนใดน้อยกว่า คุณครูจะจับคู่ให้ดูนะคะ จับคู่คู่ที่หนึ่ง คู่ที่สอง คู่ที่สาม และคู่ที่สี่ ปรากฏว่าทำไมคะ ขนม จำนวนของขนมเหลืออยู่สองชิ้นด้วยกัน แสดงว่าจำนวนขนมเนี่ยมีมากกว่าจำนวนถ้วยกาแฟ เมื่อจับคู่แล้วจำนวนที่เหลือ แสดงว่ามีจำนวนมากกว่า ส่วนจำนวนที่จับคู่แล้ว แล้วไม่เหลือไม่เหลือเลย ไม่เหลือจำนวนเลยนะคะ แสดงว่ามีจำนวนที่น้อยกว่า ในข้อนี้จำนวนขนมคือหก จำนวนกาแฟถ้วยกาแฟคือสี่ หกมากกว่าสี่ และสี่น้อยกว่าหก ซึ่งสามารถสรุปได้ดังนี้ จำนวนสองจำนวนเมื่อจับคู่กัน จำนวนที่มีของเหลือเป็นจำนวนที่มากกว่า ดังนั้นในข้อนี้จำนวนขนมจึงมากกว่าจำนวนแก้วอยู่สองจำนวน เพราะว่าจับคู่แล้ว ขนมเหลือสองใช่ไหมคะ ส่วนถ้วยกาแฟ เมื่อจับคู่แล้วปรากฏว่าถ้วยกาแฟไม่มีเหลือสักใบเลย ดังนั้นจำนวนของถ้วยกาแฟจึงเป็นจำนวนที่น้อยกว่า ซึ่งเขียนได้ว่า สี่ น้อยกว่า หก อยู่ สอง เพราะว่านักเรียนจะต้องเพิ่มถ้วยกาแฟมาอีก สอง ถึงจะเท่าถ้วยจำนวนขนม ต่อมาวันนี้จะมีการแข่งขันการวิ่งแข่งกันของกระต่ายและเต่า เด็กๆมาช่วยกันนับจำนวนกระต่ายและจำนวนเต่าที่จะมาร่วมแข่งขันในวันนี้ด้วยนะคะจำนวนเต่ามาแล้วเต่ามาแล้ว เต่ามีอยู่กี่ตัว กระต่ายก็มาแล้วนับกระต่ายเลยนะคะว่ากระต่ายมีอยู่ทั้งหมดกี่ตัวจำได้หรือยังเอ่ย นับจำนวนกระต่ายและจำนวนเต่าแล้วทีนี้เด็กๆก็ต้องมาคิดต่อว่าจำนวนใดจำนวนสัตว์ชนิดใดมีค่ามากกว่า และจำนวนของสัตว์ชนิดใดที่มีค่าน้อยกว่า คุณครูเคยสอนแล้วนะคะว่าการเปรียบเทียบให้ลองจับคู่กัน เหมือนข้อสักครู่ที่ผ่านมาเอาเราจะมาจับคู่กระต่ายตัวที่หนึ่งและกระต่ายและเต่าตัวที่หนึ่ง กระต่ายตัวที่สองคู่กับเต่าตัวที่สอง กระต่ายตัวที่สามคู่กับเต่าตัวที่สาม ปรากฏว่ากระต่ายเหลืออยู่สองตัวจำนวนของของกระต่ายนะคะ เหลืออยู่สองตัวแสดงว่าจำนวนของกระต่ายมากกว่าจำนวนเต่า ซึ่งมากกว่ากันอยู่สองตัวด้วยกันจำนวนกระต่ายมันมากกว่าเต่าอยู่สองตัว ต่อมากลับกันบ้าง ถ้าคุณครูให้ดูจำนวนเต่าไว้ข้างหน้าบ้าง เต่ามีอยู่สาม กระต่ายมีอยู่ห้า เมื่อจับคู่กันแล้ว เต่าไม่เหลือเลย แสดงว่าเต่ามีจำนวนน้อยกว่ากระต่าย ซึ่งมีจำนวนน้อยกว่าอยู่สองตัวเช่นกัน เพราะว่าเราจะต้องเพิ่มเต่าอีกสองตัว ถึงจะจับคู่กับกระต่ายได้ เพราะฉะนั้นเต่าจึงน้อยกว่ากระต่ายอยู่สองตัวนั่นเอง จากการเปรียบเทียบดังกล่าว สามารถสรุปได้ดังนี้คือ กระต่ายมากกว่าเต่าอยู่สอง กระต่ายมีห้า แสดงว่าห้ามากกว่าสามอยู่สอง เต่าน้อยกว่ากระต่ายอยู่สอง เต่ามีอยู่สาม แสดงว่าสามน้อยกว่าห้าอยู่สอง ซึ่งเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ดังนี้คือ ห้าลบสาม เท่ากับ สอง การลบเราต้องนำจำนวนที่มากกว่าเอาไว้ข้างหน้านั่นเอง ต่อมานะคะ ลองมาดูการสรุป ห้าลบสาม เท่ากับสอง ห้า ก็คือจำนวนที่มากกว่า และสาม คือจำนวนที่น้อยกว่า ส่วนสอง คือผลลบก็คือความต่างของสองจำนวนนั่นเอง เมื่อเด็กๆเข้าใจแล้วคุณครูจะลองให้มาดูแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดคุณครูมีโจทย์อยู่ว่า จำนวนส้มมากกว่าจำนวนมะม่วงอยู่เท่าไหร่ จำนวนส้มมากกว่าจำนวนมะม่วงอยู่เท่าไหร่ เด็กๆนับจำนวนส้มนะคะ และนับจำนวนมะม่วงว่ามีเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะมาเติมตัวเลขลงในตาราง ตัวเลขข้างหน้าคือจำนวนที่มากกว่า จำนวนที่มากกว่าก็คือจำนวนของส้มนั่นเองอ่ะเด็กๆลองนับดูนะว่าส้มมีอยู่เท่าไหร่อ่ะส้มมีอยู่เจ็ด ส่วนช่องที่สองคือจำนวนที่น้อยกว่าก็คือจำนวนมะม่วงคือสอง เจ็ดลบสองเท่ากับห้า ห้าก็คือความต่างของจำนวนส้มและจำนวนมะม่วงนั่นเอง ข้อต่อไป จำนวนนกน้อยกว่าจำนวนเป็ดอยู่เท่าไหร่ เดี๋ยวเด็กๆต้องลองนับนะคะว่านกมีอยู่เท่าไหร่ และเป็ดมีอยู่เท่าไหร่ แล้วเราจะนำจำนวนมาเติมลงในช่องว่างเพื่อแสดงการลบ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ข้างตัวเลขข้างหน้าคือจำนวนที่มากกว่า ตัวเลขที่ตามหลังเครื่องหมายลบคือจำนวนที่น้อยกว่า และผลลบก็คือความต่างของสองจำนวน ซึ่งข้อนี้เขียนได้ว่า แปด ลบ หก เท่ากับ สอง สอง ก็คือผลต่างของจำนวน แปด และ หก นั่นเอง เห็นไหมคะว่าการลบโดยการเปรียบเทียบไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน อพอนักเรียนดูคลิปการสอนเสร็จแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำหน้า หนึ่งร้อยสิบเก้า ให้นักเรียนเติมตัวเลขลงในช่องว่าง และเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบ ส่วนหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ให้นักเรียนเติมตัวเลขในช่องว่าง และเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบเช่นกันค่ะ วันนี้คุณครูก็ต้องขอจบการสอนแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ